สวัสดีค่ะ
เกลสวัสดีค่ะเกลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกลสวัสดีเอาไม้เอาไม้ออกอ่า สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆก็หมวยเยอะ
อ่าวันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้น้องเกลมาเอ่อน้องเกลมาเปิดไฟต้นอะไร
เกลมาเปิดอะไรคะ
อ่าฮะ ใช่
อ่าเป็นไงคะคุณแม่วันนี้ออกมาอีกหนึ่งวัน
ค่ะเครียดมากเดิมค่ะ
มันเครียดยังไงคะคุณแม่
ก็ ค่ะ ค่ะ ก็งานมันก็จะดึกอะไรเงี้ยมันก็จะเลยเวลานอนเขาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ แม่ก็จะลุ้นนิดนึง อ่า
นาฬิกา
ใช่ ใช่ค่ะก็จะก็จะเครียดนิดนึงว่าแบบว่ามันมันร้อนด้วยเลยเวลานอนด้วยอะไรเงี้ย อะไรนะคะน้องจะขยับไปเหรอลูกแต่ว่าจะมองกล้องจะมองไม่เห็นน้องนะคะถ้าขยับไป
นี่น้องเกลนี่มองกล้องกล้องหมุนกล้องเหลืองนี่กล้องเหลืองเร็ว
ก่อน
นางฟ้าด้วยน้องเกล
มองไม่เห็นเลย
เกลเกลยืนก่อนเกล
พี่พี่ข้างหลังมองไม่เห็นเอาซ่อนอีกอ่ะ
พี่ซานตาคลอสมาแล้วนู่นไง
เออ
เห็นไหมเห็นไหม อะไรมานั่นน่ะ
เห็นไหม เห็นไหม
มาเกล
อย่างอย่างวันนี้
เกลขี่อะไรมาแล้ว
สีตกนรกแบบว่า
แม่แม่ดิวแม่ดิวกับน้องเกลยังไงบ้างคะ
มีการแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
ก็แจ้งให้ ไหนคะไหนคุณแม่ยังไม่เห็นป้าเจี๊ยบโม้หรือเปล่าน้อง
ดูดิ
ป้าเจี๊ยบโม้หรือเปล่า
นั่นน่ะคืออะไรอ่ะ
นางฟ้านางฟ้า
เกลอะไรอ่ะ
นั่นอะไร แม่ยังไม่รู้เลยหรือว่าอะไร เอออ๋อไฟตรงนู้นตรงนั้นมันมีไฟแล้วก็มีนางฟ้าไฟระยิบระยับนะคะ
เกลเกล เกล
โอ้ย โอ้ย
เกลเกล
เกลเกลเกลลูก
เกลเกลไม้มาแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
น้องเกลบอกว่า
ต้องร้องเพลงอะไรคะ
หนึ่งเกลไม้มาแล้วหนึ่ง
อ๋อโอเคน้องผมเก่งอ่ะได้เลย
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ดังๆเลยร้องดังๆ
อืม จะได้จะจะได้สาระอะไรไหมเนี่ยวันนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ
ลองลองให้ข้างหน้าฟังหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ยินเลยเกล
อีกรอบใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์
อ๋อจะไปหาป๊าป๊าร้องอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม Jingle bell เฮ้
ตบมือค่ะ
ลอยกระทงได้ไหม ได้ได้ได้
ลอยลอยกระทง
อะไรนะคะ ให้แม่เป็นอะไรนะคะ แม่อะไรอ่ะสัมภาษณ์แม่ก่อนแล้วกัน
น้องเกล
สัมภาษณ์แม่ต่อเลยค่ะ
เอาวันนี้ชุดสวยวันนี้ชุดสวยอ่ะ
ค่ะ
พี่ชมดอกไม้
โอเคเดี๋ยวแม่ตอบตรงนี้
เอาวันนี้เกลชุดสวย
โอเคค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไรครับ
ธีมอะไร
อ่าน้องไม่ได้ติด
อ่าอ๋อต้องหนีบตรงนี้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรของพี่เขา
โอเค
วิธียูทูบเบอร์คอนเซ็ปต์
อ๋อค่ะ
อ๋อเป็นอินฟูท่านหนึ่งแล้ว
อ่าเป็น influ ค่ะเห็น
เกลขา
เอาแม่ติดเลย
ติดอ่ะติด
เย้ โอเค
น้องเกลพูดเร็วน้องเกลพูด
ลอยลอย
อ่ะน้องแล้วน้องเกลพูดอีกลูกพูดพูดกับแม่
ไหนไหนลองเพลงลอยกระทงในนี้ดิ เออ
กระทง
เป็นไมค์เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์แม่แล้วนะ
อ่ะเก็บน้องฟังก่อน
เดี๋ยวพี่เขาพี่จะสัมภาษณ์แม่แล้วนะน้องเกลฟังแม่นะโอเค
วันนี้วันนี้
ค่ะ
พี่ชมดิวกับน้องยังไงบ้างกับงานดึกอย่างนี้
ก็พยายามก็ก็บรีฟกันกับป้าเจี๊ยบว่าเออวันนี้ยังไงก็ต้องนอนกลางวันเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มแบบโตแล้วก็มีนอนบ้างไม่นอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้คือยังไงก็ต้องให้นอนก็นอนมาจริงๆอยากให้นอนเยอะกว่านี้แต่ก็นอนมาสองชั่วโมง
อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็ ทั้งเส้นทั้ง อะไรเงี้ยทุกอย่างเส้นไหว้ทุกอย่างเดี๋ยวพาไปจุ่มเดี๋ยวซื้อสกูตเตอร์คันใหม่ให้อะไร
อ่า คือดิวอะไรบ้างในงานเนี้ยวันนี้เปิดต้นคริสต์มาสแล้วเวลาสองทุ่มเราดิวอะไรไปบ้าง
ดิวขนมดิวทุกทุกอย่างค่ะของกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ดิวเออสกูตเตอร์ลายเอลซ่า
อะไรยากที่สุดนะพี่ชม
พี่พี่พี่ชมคิดว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เหมือนว่ารับรู้ไหมว่าเออที่เราดิวตกลงกันไปอย่างเงี้ย
ก็ รับรู้แต่ว่าพอมาถึงข้างหน้าก็มีแบบก็เหมือนมีงงนิดนึงมีงงนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดละตั้งแต่แบบเหมือนมีคิวมี sequence เยอะอะไรเงี้ยค่ะเออ
เขาทำตามบีฟเราไหมครับ
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
เออ
ก็จริงๆสำหรับสองขวบก็ให้พันเต็มเต็มให้แบบให้ให้เกินร้อยแล้วค่ะ
เออ
ถือว่าเก่งมากใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ออกมาก็คือเป็นงานมาก bye bye นู่นส่งจูบแบบ
ค่ะ
เต็มที่มาก
ค่ะ
จริงๆเรากังวลเลยเพราะว่าหน้าพี่ชมดูกังวล คือแบบยิ้มแล้วก็
ไม่ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยกลัวตกเวทีกลัวอะไรเงี้ยทุกอย่างค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็กลัวแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องเวลาเรื่องอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยเออผู้ใหญ่ยังแบบยังหงุดหงิดเลยเงี้ยเออเมื่อกี้เขาก็เริ่มก็เริ่มมีแล้วเหมือนกันเขาบอกเออเสร็จยังอะไรเงี้ยเขาร้อนค่ะ
อยากให้พี่ชมพูดถึงอาร์ตทอยเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ค่ะ ที่ไปที่มาก็จริงๆก็คือช ก็เออก็รู้จักกับทางกับทาง
หวานเจี๊ยบคะ
ขอบคุณมากเลย
ลมพัดหน้าแล้วค่ะ
แรงไปไหมคะแม่
นิดนึงอ่ะนิดนึงขอไปเป่าข้างล่าง
เออเป่ากับพี่
ขอทำงานก่อนเดี๋ยวเอาให้เออก็
นี่เขากำลังจะดำเนินให้อยู่
ค่ะก็เออจริงๆก็เออคุ้นเคยกับกับกับคุณจี๊บด้วยที่เออเป็นคนเป็นคนจัดนะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับพอดีที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์ก็ติดต่อมาด้วยแล้วก็เหมือนกับ ก็มันก็แบบมันโบเชอ่ะมันมันพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็ เออ มีคุยกัน เคยคุยกันกับเอ่อกับ กับทางคุณจี๊บอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแกก็จะรู้จักศิลปินเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออจริงๆอ่ะก็อยากที่จะมี อะไรที่เป็นที่ระลึกของน้องที่เขาแบบเหมือนที่เป็นความทรงจำของเขาใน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 รุ่นเนี้ย
วัยนี้
ในเออที่แบบว่าเป็นรุ่นที่แบบตัวเท่านี้อะไรเงี้ยเพราะเขาก็โตขึ้นทุกวันเราก็อยากเก็บแบบเขาในเวอร์ชันนี้เอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็น
จริงๆเราให้ character เป็นยังไงเขาหรือว่าคุณจิ๊บก็ดูว่าต้องเป็น character แบบไหน
จริงๆก็คือคุณคุณเจสสิก้าเขาก็ดูเพราะว่าตอนที่เขาวาดน้องอะเขายังไม่ได้เคยเจอตัวน้องค่ะแต่ว่าเขาก็ดูจากหลายๆรูปอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันจะมีต้นมันจะมีรูปต้นแบบอยู่รูปหนึ่งที่แบบว่า
ยังไง
มัน คงเป็นรูปที่เขาชอบแล้วก็ประทับใจแล้วก็เลย inspire มาเป็นเป็นเป็นตัวนี้
เออจะปั้น
เราทำรูปอะไรเนี่ย
จะปั้นอะไร
เราทำรูปอะไรได้บ้าง
ลูกน้องเกลค่ะ
เกียวปั้นได้ไหมคะ
ได้ไหม
น้องเกลปั้นอะไรได้
ที่เป็นกองจุ่ม
อ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องต้องติดตาม
จริงๆก็แสดงว่าถ้าถ้าต้องติดตามมันก็ต้องมีหก character
อ๋อ เอ่อถ้าเป็นกล่องจุ่มเลยอันเนี้ยไม่ชัวร์นะคะอาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ได้ แต่อาจจะมีอะไรที่แบบว่าให้ collector ได้ ได้ได้เก็บได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องต้องคอยติดตาม
ก็มีแน่นอน
บอกบอกแค่นี้แหละ
จริงๆจริงๆตัวนี้เหมือนน้องขนาดไหนครับเราดูจากรูปเลยครับ
ก็เหมือนนะก็อย่างที่พวกพูดบนเวทีเมื่อกี้นะคะก็แบบแอนหน้าแอนหลังเนาะแล้วก็แบบว่า ป้องแขนป้องขาเขาอะไรเงี้ย
น้องรู้ไหมว่า
ก็จริงๆก็ brief เขามาก่อนนิดนึง brief มาก่อนนิดนึงว่าเออวันนี้เขาเขามาทำงานเขามาเปิดต้นคริสต์มาส ทำขนมจีนเหรอคะ ก็ brief เพราะว่ามาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องต้องเสกนะเปิดตัวเป็นตุ๊กตาของน้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็ brief ทำท่าเสก
เออ
เสกเต็มที่เหมือนกัน
เลือดเลือดนักแสดงได้เลยไหมคะแม่
ใช่ ก็ถือว่าเป็นเป็น part ที่เป๊ะที่สุดแล้วของงานวันนี้ที่ทำได้ดีที่สุดคือตอนเสก
อ๋อคือบีฟมา อ๋อจริงๆเสร็จแล้วตัวนี้คือต้องไว้ที่บ้านเราหรือว่า
เออถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะตามสัญญาจะต้องทำลาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทำละ
ใช่ต้องทำลายแต่จะต้องเช็คคุณ จี พี ที ชมไม่แน่ใจแต่ว่า
อ่ะแล้วแล้วตัวแล้วตัวพี่ชมเองมันรู้สึกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเรามีอันใหม่ไม่เป็นไร
เออ
เสร็จแล้วได้
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปไว้ที่บ้านหลังใหม่ที่เราจะ มันมีโอกาสแบบว่าถ้ามันต้องแบบว่า
ทำงานให้ก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าคือชมไม่ใช่เรามันเหมือนมันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของเราอะมันทำมาเพื่อสำหรับ งานตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จบไปค่ะเพราะว่าจริงๆ art toy เวลายิ่งถ้ามันมีอันเดียวอะมูลค่ามันจะ
อ่า
เออ เออเพราะฉะนั้นมันก็ เท่าที่เข้าใจก็ไม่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 ได้ไม่ได้มีใครเป็น
ชมรู้สึกไงว่าหลายคนชื่นชอบ
ค่ะ
ลูกเราแบบว่าเราก็แบบ
ก็ชื่นใจแหละชื่นใจอะค่ะบางทีแบบว่าเวลาคนแบบ
กดดันไหม
กดดันไหมเหรอคะก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรก็รู้สึกเออมีมีคนรักมีคนชอบอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นมันเป็น มันก็เป็น คุณสมบัติที่ดีเนาะเวลาเราเห็นเขาไปไหนแล้วแบบคนกรี๊ดคนอะไรเงี้ยเขาแบบ มันรู้สึกว่ามันมันชื่นใจกว่า
อืม
คนแบบ คนมาอะไรเราเรายังไม่ได้รู้สึกมากเออแต่ว่าเวลาเราเห็นคนมาแบบว่าคนเรียกชื่อเขาคนอะไรเขาแล้วเราแบบ
อืมอืมอืม
แบบว่ามันแบบว่ามันแบบว่ามันมันซาบซึ้งอ่ะมันมันเออ
ไม่เคย
ชื่นใจเออ
เออมันจะเอออึกขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึง
ไม่เคยเห็นภาพนี้
รู้สึกไงพอคนเรียกปุ๊บน้องก็แบบ
อะไรเงี้ย
bye bye แล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็แบบยิ้มแบบ
ก็อย่างที่ชมบอกอะค่ะคือ ชมว่าทุกคนน่ะมีลูกมีอะไรเงี้ยก็ คนยิ่งคนไทยเนาะเราก็แบบ สอนลูกอะไรเงี้ยก็ทำตัวให้มันเป็นที่รักนะลูกไปไหนก็มีแต่คนรักอะไรอย่างเงี้ยเออก็พอมัน
อืม
มันก็ดีแหละ
อืม
เหมือนในช่วงนี้เขาก็พัฒนาการแบบกำลังพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ยิ่งแบบ
ค่ะ
ปลื้มใจใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นไงบ้างคะแบบเวลาที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาจำได้เอง
ก็จะบางทีเราก็อึ้งเหมือนกัน <laughs> เราก็งงว่าแบบว่าอุ้ยทำไมแบบว่า สับแสงหรือว่าพูดจาอะไรแบบว่ามันแบบมันเป็นผู้ใหญ่มากโตมากอะไรเงี้ยก็คือเขามีเขามีพี่ชายด้วย
อืม อืม
อยู่กับพี่แล้วก็บางทีก็อย่างที่บอกแบบ เสพคอนเทนต์เดียวกับพี่พี่ดูอะไรน้องก็ดูอะไรเงี้ยมันก็จะแบบยิ่งโต
อืมแต่อย่างเราคนชอบบันเทิงกันอย่างนี้
ค่ะ
เวลาเข้าครัวกันรู้สึกแบบว่าไม่รู้จะฟังใครก่อนยายหรือหลานเป็นยังไงบ้างตรงนี้
<laughs> มันก็จะวุ่นวายวุ่นวายนิดหนึ่งอะไรเงี้ยเออค่ะเพราะว่าก็ยายกันนะก็ตามภาษาคนแก่แล้วว่าเวลามันแบบเด็กมันซนมันจับปูใส่กระด้งอ่ะมันก็จะก็จะโวยวายโวยวายอย่างเงี้ยตามภาษา
ปวดหัวไหมยายหนิงปวดหัวไหม
ก็คงปวดหัวแหละค่ะแต่เราก็แบบทุกวัน
แล้วเราเราอยู่
ให้ดูไว้
เราอยู่ตรงกลางคือยังไงคะทั้งยายทั้งหลานมาเจอกันพร้อมกัน
ก็เราก็ก็เห็นแกบ่นแกอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกในใจก็ทุกวัน
พูดถึงการทำคอนเทนต์ค่ะที่น้องแต่ก็เป็นนางฟ้าที่
อ๋อค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
เรารู้สึกไง inner ตรงนั้นตรงนั้น
inner เขาใช่ไหมคะ <laughs> ก็ ก็จริงๆเขาก็มีอะไรของเขาข้างในนะผมว่าเขาก็ตรงเนี้ยเขาจะคล้ายๆพายุอะไรเงี้ยเขาชอบแบบ ชมก็ไม่รู้เออชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเด็กผู้หญิงหรือ เป็นอย่างนี้กันหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ก็ก็เหมือนกับว่าเออเขาชอบตอนเราเด็กๆอะเรายังไม่ยังไม่กล้าเท่านี้ยังไม่ยังไม่ได้แบบ ยังไม่แสดงออกขนาดนี้
ผมคิดว่าเป็นเลือดแม่มั้ย
ชมก็ไม่ชัวร์คือคนก็จะบอกว่าเลือดแม่แม่เป็นนักแสดงเลือดแม่นะแต่ชมบอกว่าตอนเด็กๆอะชมไม่ใช่
อ้าว
จะไม่ใช่จะไม่ขนาดนี้ไม่
เหรอ
ออกไปอยู่กับเพื่อนๆแม่
คือเราค่อนข้างจะแบบเก็บเป็นเด็กลูกคนเดียวแล้วก็เก็บตัวไม่ได้แบบแสดงออกอะไรมากอะไรเงี้ย
อ่า
การแต่งตัวต้องคือตัวนานไหมคะแต่ละลุค
มีเขาเขินหรือขัดขืน หรือว่าเป็น
ตอนนี้เริ่มโตก็อาจจะเริ่มมีแบบว่าเลือกสิ่งที่พอใจบ้างอะไรเงี้ยอยากได้ จะใส่รองเท้าคู่นี้อะไรเงี้ยมันจะมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งที่แบบ จะใส่นั่นแหละเข้ากับชุดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็จะใส่ก็ต้องแบบเหมือนบางทีก็ต้องเอาไปเก็บให้ลืมบ้างอะไรเงี้ย
เป็นเพราะการบิวของที่เพื่อนของคุณแม่ที่แบบบิวน้องขึ้นเลย
ก็ชมว่าอาจจะด้วยแหละเพราะว่าหนึ่งคือเขาเจอคนเยอะแล้วก็ทุกคนที่ชมพาไปเจอคนที่แบบว่าร่วมงานกับเราอะไรกับเราก็คือก็เปรียบเสมือนครอบครัวเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยก็ก็รักนางอะเนาะแล้วก็ก็ก็บิวอะให้ความมั่นใจให้ความรักเขาอะไรเงี้ยมันก็อบอุ่น
หรือว่าเลือดคุณยายเลือดยายหนิงแรงเพราะว่าล่าสุดกฐินก็คือแบบม่วนมาก
นี่ยังไม่เห็นคลิปเลยนะต้องไปหาดู แต่มีคนบอกว่าเต้นลืมบ้านเลขที่เหมือนกัน่
ใช
ใช่ไหม
เออ
เปรี้ยวมาก
เหมือนเหมือนยายไหมพอเวลาแบบว่าคือแบบ alert ตลอดเวลาแบบว่า active
เดี๋ยวต้องขอไปดูคลิปก่อนว่าได้ยายจริงหรือเปล่า
ที่คุณยายคือใส่หมวกติดติดมาหรือว่าดูก็รู้ว่าคุณยาย
จริงเหรอคะดูจากมือก็รู้ว่าเป็นยายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าใส่สีบานเย็น
อ๋อ
ปีปีนี้คุณยายตั้งใจทำกฐิน ในใน
ค่ะ ก็จริงๆแกก็ทำอะไรของแกทุกปีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ปีนี้ม่วนเป็นพิเศษ
ก็น่าจะม่วนเป็นพิเศษ แกบอกว่าบรรยากาศมันพาไป ไม่สัมภาษณ์อะเมื่อกี้ก็มา
อยากให้ผู้ชมยืนยันว่าแก้มเราปัดหรือว่าร้อนเพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตเลย
แดงจริงเหรอ
แดงจริงเพราะว่าแดงแต่คิดยี่หนิงแล้ว
คือจริงๆก็ ปัดด้วยแต่ว่าก็น่าจะแดงด้วยเพราะว่า ปัดด้วยปัดด้วย
เอาปัดด้วย
อ่า
อ่าโอเคค่ะ ยืนโชว์ตัวก่อน ยืนถ่ายรูป
อ่าน้องเกลถ่ายรูปเสร็จแล้ว
เชิญค่ะถ่ายรูป
ฝากไว้พร ปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสเร็วๆ
เซ็นทรัลเวิลด์เหรอคะ
แม่
อ๋ออวยพรให้ทุกคนเลยใช่ไหมคะโอเค
น้องเกลยืนอวยพรหน่อยลูกเร็ว
อ่ะแม่อวยก่อนเลยแล้วกันลูกเล่นสลามไป ค่ะก็พฤศจิกายนแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ลอยกระทงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าสู่เทศกาลของการเฉลิมฉลองนะคะทั้งคริสต์มาส ว่าไงคะเบบี อ่า ก็ขอให้ทุกคนสังสรรค์กันอย่างสนุกนะคะก็ใครที่กลับภูมิลำเนากลับบ้านเกิดเนาะก็เดินทางกันให้ปลอดภัยค่ะแล้วก็ปีหน้าอวยพรเผื่อปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน